ชื่อสุภาพร ขันแก้ว
อยู่บ้านในซอยเดียวกันกับ
แต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
พ่อกำนัน เอ่อหมายถึงว่าไผ่ไปได้อยู่ที่นี่ครับ
สุภาพรขันแก้วเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่เลย
อ๋อปีฮู้จักเขาก็ ปีฮู้จักคนชื่อสุพิษขันแก้วก่อน
สุพิษ
อายุประมาณห้าสิบเจ็ดปี
รู้จักคนชื่อสุภาพรแต่สุพิษเนี่ยไม่รู้จัก
อ๋อ เออแล้วเปิ่นไปอยู่ไหนเนาะ
เปิ้ลย้ายไปอยู่แฮมตี้นึงอะค่ะ แต่เดี๋ยวขอเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อเองได้อะ
ได้
อ่า
งั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
ได้ได้
ได้พี่ขอโทษที่รบกวน
ได้ได้ครับผมขอ
ไม่เป็นไรค่ะพอดีเดี๋ยวต้องไปถามแม่ว่ามีเบอร์เขาไหม
ด้วยพี่ ได้ได้ครับ
อ๋อได้ครับผมขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะปี้เจ้าหน้าที่ตีเทศบาลฮื้อเบอร์ผมมาละแต่ว่าทีนี้โทรไปแล้วบ่ติด
สุภาพรนี่กะ
สุภาพร
แม่นครับผมบ่แน่ใจว่า
อ๋อเดี๋ยวลองไปดูว่าใช่เบอร์เดียวกันหรือเปล่า
ได้ได้ครับผม
หลานสาวกำนันหายเข้าไปในบ้านสักพักก็กลับมาพร้อมกับสองเบอร์โทรแห่งความหวังครับ ไม่รู้ว่าคำตอบปลายสายจะเป็นยังไงนะ
ที่โทรไปหาเบอร์สุภาพรไม่รับสาย
แม่นครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ธนพรเนี่ย
ธนพร
เป็นลูกสาวสุภาพร
แหมกำหนึ่ง
อยากลองโทรหาเขาแล้วกันนะคะเบอร์นี้
โอ้ ได้ได้ได้
แล้วส่วนอันนี้อีกเบอร์หนึ่งน่ะเป็นพี่สาวสุภาพรค่ะชื่อพี่แว่น
อ๋ออันนี้ลูกสาวอันนี้พี่สาว
ลองโทรหาดูนะคะ
ได้ครับผม
เพราะเขาย้ายไปหมดแล้ว
อ๋อโอเค
ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
ปกติเขาเขาเคยอาศัยอยู่ในใน
ได้ ขอบคุณครับ
เขาเคยอยู่ที่นี่
ในทำอะไรอะคะพี่ทำไมเขาถึงลงทะเบียนบ้านเป็นเป็นเลข
บ้านกำนัน
อ๋อเมื่อก่อนเขาเป็นพี่เลี้ยงหนูตอนเด็กๆเลยอะ
ที่บ้านกำนัน อ๋อ
อ๋อ
ค่ะแล้วเขาเคยทำงานกับคุณแม่เพราะเมื่อก่อนคุณแม่เปิดสวนต้นไม้
แสดงว่าเขา
ที่สุภาพรเนี่ยนะอืม
ใช่เสร็จแล้วพอเราเลิกทำกิจการและโตแล้วเงี้ยเราก็ให้เขาย้ายออก
แยกย้าย
ทีมงานไม่รอช้าครับ ทันทีที่ได้เบอร์มาจึงลองไล่กดโทรหาทั้งสองเบอร์ รวมไปถึงโทรหาเบอร์ของแม่สุภาพรอีกครั้ง และเราก็ได้คำตอบจากปลายสายว่า
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้งค่ะ
แรงมาก
The
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างในไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า